โยสวัสดีชาวแก๊ง ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอีกครั้ง วันนี้เรามาคุยกันถึงรถกระบะที่ตายยาก ที่สุดในโลกนั่นคือ Toyota Hilux รุ่นปี 2026 คันนี้กำลังฮอตระเบิดทั่วอินเทอร์เน็ต เพราะ Toyota เพิ่งปล่อยสเปคอย่างเป็นทางการมาแล้ว แล้วบอกเลยว่าโคตรดุ เริ่มจากหน้าตากันก่อนด้านหน้า Hilux 2026 มาแบบใหม่หมดกระจังหน้าทรงค้อนขนาดยักษ์แบบที่เราเคยเห็นในตาโคม่ากับแลนด์ครูเซอร์ใหม่ไฟหน้าเลดทรงคมกริบดูโกรธโกรธบัมเปอร์หน้าเหล็กแท้ๆพร้อมลุยฝากระโปรงมีเส้นนูนชัดๆทำให้ดูบึกบึนแม้จอดนิ่งๆโค้งล้อเหลี่ยมใหญ่ขึ้นโตโยต้าบอกว่าแทร็กกว้างขึ้น 160 มิลลิเมตร ทรงตัวโหดสุดๆล้อแม็กดำ 18 นิ้วมีให้ในรุ่น GR Sport หรือจะเอา 17 นิ้วแบบรถงานหนักก็ได้แล้วใช่ครับสอนอกกิโลยังสั่งติดโรงงานได้เหมือนเดิม เพราะคันนี้ยังหัวเราะเยาะแม่น้ำอยู่ เข้าไปในห้องโดยสาร โอ้โห โตโยต้าฟังลูกค้าสักที ห้องโดยสารเก่าๆแบบเดิมหายไปเลยปี 2026 นี่แทบจะเป็น Land Cruiser 300 ย่อส่วนจอสัมผัส 12.3 นิ้วระบบมัลติมีเดียใหม่ล่าสุดรองรับ Wireless Apple CarPlay Android Auto และอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านอากาศได้ เบาะนั่งกว้างขึ้นหุ้มหนังแท้ในรุ่นท็อปรุ่น GR Sport ได้เดินด้ายแดงสวยๆ พื้นที่วางขาหลังเพิ่มขึ้น 50 มิลลิเมตร เพื่อนๆนั่งทางไกลไม่ต้องบ่นอีกต่อไปแล้วเด็ดสุดคือมีปลั๊กไฟ 220 โวลต์ที่กระบะท้ายกับช่องชาร์จ USB-C เร็วๆทั้งหน้าหลังสมัยใหม่สุด ใต้ฝากระโปรงข่าวใหญ่คือเครื่องดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบใหม่ให้แรงม้าสูงสุด 224 ตัวแรงบิด 550 นิวตันเมตร เพิ่มขึ้น 20 ตัวกับอีก 50 นิวตันเมตร จากรุ่นปัจจุบันจับคู่เกียร์ออโต้ 8 สปีดใหม่หรือยังมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีดให้คนชอบขับมันๆ แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือมีระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์เข้ามาเพิ่มกำลังอีก 16 กิโลวัตต์กับแรงบิด 65 นิวตันเมตร ผ่านมอเตอร์สตาร์ทเจเนเรเตอร์แบบสายพานโตโยต้าบอกว่าประหยัดน้ำมันจริงได้ประมาณ 10%แต่ยังลากจูงได้ 3,500 กิโลกรัม เหมือนเดิมโคตรเทพ ลุยๆยังไงก็ยังโครงสร้างแบบแชสซีบันไดเดิม แต่แข็งแกร่งขึ้นรุ่นท็อปมีระบบตัดต่อ anti-roll bar หน้าด้วยไฟฟ้า เหมือนปราโดใหม่ มุมเข้า 32 องศามุมออก 27 องศาลุยน้ำลึกได้ 1 เมตร เหมือนเดิมรุ่น GR Sport ได้โช้คฟ็อกกับยาง All Terrain ติดตั้งจากโรงงานเลย ราคาคาดว่ารุ่นเริ่มต้นประมาณ 1.69 ถึง 1.79 ล้านบาท ประมาณเครื่องหมายดอลลาร์ 48,000 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนรุ่นท็อป GR Sport อาจแตะ 2.4 ล้านบาท ประมาณเครื่องหมายดอลลาร์ 68,000 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วแต่ตลาด แน่นอนว่าอเมริกาไม่มีขายเพราะภาษีไก่ดัน พูดตรงๆโตโยต้าอัปเกรดหนักมากหน้าตาคมกริบห้องโดยสารหรูขึ้นพลังแรงขึ้นมีไฮบริดด้วยแต่แก่นแท้ กระบะแกร่งตลอดกาล ยังอยู่ครบถ้าปี 2026 คุณกำลังมองหากระบะที่ทำได้ทุกอย่าง ผมยังนึกไม่ออกว่ามีคันไหนสู้ได้ พวกพี่ๆคิดยังไงบ้าง Hilux ใหม่จะโหดพอโค่น Ranger Raptor หรือ Amarok ได้ไหม คอมเมนต์กันเลยกดไลค์รัวๆ ถ้าตื่นเต้นแล้วกดติดตามบวกเปิดกระดิ่งไว้เลยเพราะพอรถเข้าศูนย์เมื่อไหร่เราจองรีวิวเต็มๆทันที เจอกันใหม่ทริปหน้าขับปลอดภัยลุยให้มันสวัสดีครับ